บริษัท Chumphol 8888 ศูนย์รวมสินค้าเครื่องมือช่าง เครื่องมือการเกษตรครบวงจร ตั้งอยู่กิโลเมตรที่ 4 ถนนรามอินทรา เปิดบริการทุกวันด้วยสินค้าคุณภาพแบรนด์ดังจากต่างประเทศ หลากหลายยี่ห้อ คุณสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ พร้อมอะไหล่แท้ ต้องที่บริษัท Chumphol 8888 เปิดบริการทุกวันค่ะ
สว่านโรตารี่นะครับ 28 มิล 3 ระบบนะครับ รุ่น J-2028HD นะครับ ตัวเครื่องที่มีกำลังไฟ 800 วัตต์นะครับ มีความเร็วรอบนะครับ ขนาดหมุนเปล่า 1,300 รอบนะครับ ต่อนาทีนะครับ อัตราการกระแทกนะครับ 5,001 นะครับ แรงกระแทกต่อครั้งเนี่ยนะครับ 3.2 จูลนะครับ แล้วก็นะครับ หัวสว่านนะครับที่ใช้ได้นะครับ เป็นหัวสว่าน SS Plus เนี่ยครับเจาะปูนได้ 28 มิล รวมถึงถ้าดอกสว่านเจาะเหล็กเจาะไม้ที่ใช้กับหัวสว่านแกนกลมตัวนี้นะครับ ใช้ได้ถึง 13 มิลนะครับ